สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังต่อเลยนะคะ หน่อยก็ได้ไปดูคลิปของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ยกเครดิตนี้ให้กับคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ หน่อยก็เป็นแฟนคลับของคุณชัยนะคะ ก็เอามาเล่าในช่อง YouTube ของหน่อยต่อเลยนะคะ เพื่อนๆว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับหญิงไทยนะคะ หรือสายฝอหญิงไทยไม่ว่าคุณจะอายุประมาณไหนก็ตาม ถ้าคุณกำลังใหม่นะคะกำลังใหม่ในการมีแฟนฝรั่งกำลังคุยอยู่นะคะกำลังเดินเรื่องแต่งงาน หรือเป็นคู่หมั้นเป็นอะไรก็แล้ว แต่คุณกำลังจะมาต่างประเทศนะคะ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าสามีฝรั่งในอนาคตของคุณนั้นทำสัญญาก่อนแต่งงานนะคะ แล้วสัญญานี้นะคะเพื่อนๆคุณก็ต้องดูด้วยอ่านด้วยนะคะ แล้วก็อ่านภาษาต่างประเทศด้วย คือถ้าคุณแต่งงานกับคนเยอรมัน หรือคุณแต่งงานกับคนสวิตเซอร์แลนด์ส่วนมากก็จะเป็นภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็การทำสัญญาก่อนแต่งงานนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้อายุ 70 กว่าแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เขาก็ตกหลุมรักน่าจะเจอกันทางเว็บเดทหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหน่อยพูดผิดก็ขออภัยด้วยคือหน่อยไปฟังคลิปคุณชัยมาแล้วหน่อยเอามาเล่าต่อนะคะ แล้วก็ผู้หญิงที่เป็นเมียฝรั่งคนนี้นะคะเขาก็เป็นรับราชการนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อายุ 40 กว่า แล้วฝรั่งนี่อายุ 70 กว่าแล้ว แล้วฝรั่งคนนี้เขาทำสัญญาก่อนแต่งงานนะคะ เพื่อนๆทั้งหมดมี 13 หน้ากระดาษ เยอะมากเลยนะคะ มีทั้งภาษาเยอรมันและภาษาไทย ทีนี้ผู้หญิงไทยคนนี้เขาก็เลยโทรมาปรึกษาคุณชัยว่าแต่งงานดีไหม เขาควรจะไปดีไหม คุณชัยเขาได้ให้ ทนายอ่านแล้วนะคะ เพื่อนๆว่าผู้หญิงไทยคนนี้ตกอยู่ในภาวะที่เสียเปรียบมากๆเลย เพราะว่าผู้ชายเล่นเขียนสัญญาก่อนแต่งงานว่า ถ้าเกิดว่าหย่าร้างอะไรขึ้นมาคือผู้หญิงไม่ได้อะไรเลยสองผู้หญิงจะต้องจ่ายค่าเดินเรื่องค่าทนายเองนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ชายเสียชีวิตหรือเป็นอะไรไป ผู้หญิงก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วคุณชายเขาไปสืบประวัติหรือเขาไปตรวจสอบมาของผู้ชายคนนี้นะคะ คือเขาเป็นผู้ชายเกษียณอายุที่มีแค่เงินเกษียณกินอย่างเดียวนะคะ ทรัพย์สมบัติอะไรไม่มีเลยเงิน pension ไม่มีเงินเก็บเงินออมอะไรไม่มีเลยเงินในธนาคารก็ไม่มีแต่ทำสัญญาแบบประมาณว่าผู้หญิงไทยนี่ตกในภาวะที่เสียเปรียบมากเลยนะคะ แล้วก็ กรณีต้องจ่ายเองด้วยนะคะ ตายแล้วก็ไม่ได้อะไรอีกไม่มียกสมบัติอะไรให้เลยนะคะ เพื่อนๆเหตุผลเพียงเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเคยแต่งงานกับผู้หญิงไทยแล้วแล้วโดนผู้หญิงไทยหลอกนะคะ โดนผู้หญิงไทยหลอกอันนั้นมันเป็นเรื่องอดีตของคุณ แต่คุณจะมาทำสัญญาเอาเปรียบผู้หญิงไทยคนใหม่ที่คุณกำลังจะเอาเขาไปอยู่ด้วย ที่คุณกำลังจะแต่งงานกับเขาซึ่งมันไม่ยุติธรรมกับคนใหม่ อันนี้คุณชัยเขาเป็นกลางนะคะ เพื่อนๆเขาจะไม่เข้าใครออกใคร อย่างกรณีที่โอเค คุณทำสัญญาก่อนแต่งงาน คุณมีทรัพย์สินอะไรในประเทศของคุณฝ่ายชายนะคะ มีทรัพย์สินอะไรในประเทศของคุณก่อนแต่งงานนั้นก็ถือว่าเป็นของคุณไปผู้หญิงไม่ยุ่ง แล้วผู้หญิงมีทรัพย์สินอะไรในประเทศไทยก่อนแต่งงาน ก็ผู้ชายก็อย่าห้ามยุ่งเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในกรณีที่คุณเสียชีวิตกรณีที่แต่งงานแล้วนะคะ เกิน 3 ปีแล้วอยู่ อยู่ในเงื่อนไขที่ผู้หญิงควรจะได้เงินแม่ม่ายอันนี้ผู้หญิงก็ควรจะได้ตามกฎหมายนั่นเอง ไม่ใช่คุณมาเขียนพินัยกรรมว่าผู้หญิงไม่ได้อะไรเลย อันนี้คือมันไม่ใช่ เพราะว่าผู้หญิงมาแต่งงานกับคุณ ถ้าเขาแต่งงานได้ตรงตามเงื่อนไขอยู่เกิน 3 ปีอายุ 47 ปีขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายชายเสียชีวิตไป ผู้หญิงก็จะต้องได้เงินแม่ม่ายซึ่งอันนี้มันได้ตามกฎหมายอยู่แล้วคุณไม่ควรจะมาเขียนสัญญาเอารัดเอาเปรียบอย่างนี้นะคะ และสัญญานี้ก็มีทั้งภาษาต่างประเทศและภาษาไทย แล้วคุณชายเขาก็เลยออกความคิดเห็นว่า ผู้หญิงไทยคนนี้เขารับราชการเขาเป็นครู แล้วคุณรักเขาจริงเหรอผู้ชายอายุ70กว่าจะ80แล้ว สิ่งที่เขาหานะคะเพื่อนๆหน่อยบอกเลยนะคะ หน่อยบอกด้วยความรู้สึกของตัวเองเลยว่าผู้ชายสูงอายุนั้น หาผู้หญิงไทยมาเก็บไว้ดูแลตัวเองค่ะเพื่อนๆ1ทำงานบ้านให้ตัวเอง2กรณีเจ็บป่วยก็มีผู้หญิงไทยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้แล้วผู้หญิงไทยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วเป็นอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้คือไม่เรื่องมากเหมือนผู้หญิงในยุโรปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็เลยอยากได้ผู้หญิงไทยมาดูแลนั่นเอง เพราะว่าการที่ผู้ชายสูงอายุแล้วมีเงินเกษียณน้อยนั้น แล้วไปอยู่บ้านพักคนชราซึ่งแพงมาก พ่อปู่ของเราไปอยู่บ้านพักคนชรานี่เดือนหนึ่งก็เกือบ 4,000 ยูโรนะคะเพื่อนๆ ขาดอีกประมาณ 200 ยูโรก็ครบ 4,000 นะคะ แต่ว่าประกันสังคมจะจ่าย 50% อีก 50% นั้นพ่อปู่ก็ต้องจ่าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้เงินเกษียณน้อย ผู้ชายสูงอายุเหล่านี้เขาก็เลยไม่มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายบ้านพักคนชรานะคะ เขาก็เลยหาผู้หญิงไทยมาดูแลเขา อันนี้คือเรื่องจริงนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าหน่อยเอามาสุ่มพูดนะแล้วหน่อยก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยสนับสนุนให้ผู้หญิงไทยที่อายุน้อยแบบห่างกันมากเลย แล้วมาแต่งงานกับผู้ชายสูงอายุซึ่ง ช่องว่างระหว่างอายุมันห่างกันเกินไป แต่ถ้าคุณรักกันจริง แล้วก็ดูแลกันจริง อันนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆแต่หลายๆคู่นะคะ ผู้หญิงอายุน้อยมาก แล้วก็ผู้ชายอายุเยอะนะคะ แล้วก็ต่างกันมากเลย อยู่ด้วยกันไม่นานก็จบลงด้วยการหย่าร้าง หรือไม่ก็จบลงด้วยการที่ผู้หญิงไทยที่อายุน้อยคนนั้นเขาก็ไปเจอผู้ชายคนใหม่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จบลงด้วยการหย่าร้าง แล้วบางทีหย่าก็ไม่ได้อะไร แล้วผู้ชายสูงอายุคนนั้นก็จะมาบอกว่า ผู้หญิงไทยไม่ดีหรอกเขาเอาเขาเป็นทางผ่านอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเล่าสู่กันฟังมาต่อกับกรณีที่ผู้หญิงที่ผู้ชายเขาทำสัญญา 13 หน้ากระดาษนะคะ คุณชายก็เลยถามว่าคุณรักเขาจริงไหมและทำไมคุณถึงอยากมาต่างประเทศสัญญานี้คุณเสียเปรียบเขามากเลยนะเขาบอกว่าก็ยังไงเขาก็อยากมายังไงเขาก็รักผู้ชายรักเขาอะไรอย่างนี้และเขามีหนี้สินเยอะนะคะ เพื่อนๆเขารับราชการแต่ว่ามีหนี้สินเยอะแล้วเรา กับคุณชัยนะคะ เพื่อนๆเราฟังคุณชัยมาแต่ความคิดของเราก็จะคล้ายกับคุณชัยก็คือว่าการที่คุณมีหนี้สินเยอะในเมืองไทยนั้น แล้วการที่คุณมาต่างประเทศนั้น มันก็ไม่ใช่ทางออกทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า1แฟนเกษียณอายุของคุณนั้นเงินเดือนไม่เยอะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนั้นนะคะ เงินเกษียณที่เขามีค่าใช้จ่ายต่อเดือนนั้น มันก็เกือบหมดแล้วเหลือไม่เท่าไหร่ การที่คุณคิดว่าเขาจะมาใช้หนี้ให้คุณนั้นอาจจะลืมไปได้เลย 2 การที่คุณคิดว่าเอาเขาเป็นทางผ่านขอให้มาได้ก่อนเดี๋ยวหางานทำคุณอย่าลืมว่าคุณต้องเรียนภาษาก่อน แล้วคุณก็ต้องพูดภาษาให้ได้ด้วยนะคะ แล้วการที่คุณได้งานต่างบ้านต่างเมืองหมายถึงว่างานที่คุณไปทำนั้นมันไม่ได้อยู่ใกล้หมู่บ้านใกล้เมืองที่คุณอยู่คุณอาจจะต้องใช้รถโดยสารสาธารณะ คุณก็ต้องดูด้วยว่ารถโดยสารสาธารณะมีเวลามันมีเวลาออกมีเวลาหมดเวลา ออกตอนไหนแล้วก็หมดตอนไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นในประเทศ Germany ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในชนบท งานในชนบทอาจจะไม่มีคุณจะต้องไปทำงานในเมือง แล้วคุณก็จะต้อง นั่งรถ โดยนั่งบริการรถสาธารณะ และรถสาธารณะในประเทศ Germany นะสไตร์บ่อยมากนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะหางานทำได้ไม่ได้หมายว่าคุณแต่งงานกับฝรั่งปุ๊บคุณหางานได้เลย คุณต้องเรียนก่อนค่ะ เรียนก่อนเสร็จแล้วที่สำคัญที่สุดคือเมื่อคุณเรียนได้ครบกำหนดแล้วคุณก็ต้องพูดได้อ่านได้สื่อสารได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีนายจ้างคนไหนจะรับคนทำงานโดยที่คุณสื่อสารภาษาเขาไม่ได้ สมมุติว่าหน่อยพูดภาษาเยอรมันไม่ได้เลยฟังไม่รู้เรื่องเขียนก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่มีนายจ้างคนไหนรับหน่อยนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยทำงานร้านนวดไงทำงานในร้านอาหารไทยไงคุณก็ทำในครัวได้กรณีที่คุณมีนายจ้างเป็นคนไทย คุณทำงานร้านอาหารร้านนวดไทยได้กรณีคุณมีนายจ้างเจ้าของร้านเป็นคนไทยแล้วคุณจะสื่อสารกับแขกยังไงอ่ะแล้วถ้านายจ้างไม่อยู่นายจ้างจะมานั่งแปลให้คุณทุกอย่างไหมว่าแขกที่เขาปวดมาตรงนู้นตรงนี้อ่ะคุณไม่เข้าใจคุณไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็อาจจะทำได้แต่ว่าถ้าคุณได้ภาษามันจะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณมาปุ๊บหางานทำปั๊บมันไม่ใช่มันต้องเรียนก่อนและการเรียนนั้นใช้ระยะเวลานะคะ ภาษาเยอรมันก็ยาก ภาษาดอยภาษาดัตช์ภาษานอร์เวย์อะไรก็ยากหมดนะคะ เพื่อนๆคือมันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่า มาแต่งงานกับผู้ชายสูงอายุแล้วฉันจะได้ทำงานหาเงินส่งเงินไปใช้หนี้นะคะ มันก็ต้องใช้เวลาด้วย ผู้ชายสูงอายุบางคนก็ขี้หึงขี้หวงนะคะ เพื่อนๆไม่ยอมให้เราเรียนหนังสือ ไม่ยอมให้เราไปไหน ไม่ยอมให้เรามีสังคมมันมีค่ะเพื่อนๆผู้ชายสูงอายุที่งี่เง่าก็เยอะค่ะเพื่อนๆหน่อยก็เจอมาแล้วกับคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะหวงเมียไม่ให้เมียไปไหนไม่ให้ไปช้อปปิ้งเมียทำงานได้เงินก็ไม่ให้เมียใช้เงินนะคะ แล้วถ้าเราหัวอ่อนไปยอมผัวนะคะ เพื่อนๆคุณก็โดนเขากด แล้วคุณก็เครียดเองกดดันเอง เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าไปยอมให้เขากด ถ้าเกิดว่าคุณทำงานได้เงินเดือนเป็นของคุณ คุณก็ใช้ไปเลย คุณแบ่งใช้แบ่งที่นี่ที่นั่น เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้ในคอนเทนต์นี้ก็คือการที่คุณจะแต่งงานกับผู้ชายฝรั่งที่สูงอายุ แล้วก็ มีสัญญาเยอะแยะมากมายอ่านสัญญาก่อนอ่านทุกหน้านะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีภาษาไทยด้วยก็อ่านทุกหน้าอย่าเพิ่งรีบเซ็นยอมรับนะคะ บางทีเราตกอยู่ในภาวะที่เสียเปรียบมากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจ็บช้ำน้ำใจทีหลังนั่นเองนะคะ แล้วการมาเมืองนอกนั้นก็ไม่ได้หมายว่าคุณมาปุ๊บได้ทำงานปั๊บมันต้องใช้เวลานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งงานกับผู้ชายสูงอายุที่อายุห่างกันมากระยะห่างของอายุนะคะ เพื่อนๆมันไปด้วยกันยากมากเลย มันมีน้อยคู่มากที่จะประสบความสำเร็จอยู่กันจนแบบ ถือไม้เท้ายอดทองกระรองยอดเพชรมันมีค่ะ แต่ว่ามันน้อยมากแต่ส่วนมากจะจบลงด้วยการต่างคนต่างไปทะเลาะกัน แล้วก็จะเจอผู้ชายสูงอายุที่งี่เง่าก็เยอะหน่อยเจอเยอะมาก ไม่ใช่กับหน่อยนะเพราะหน่อยไม่เลือกผู้ชายสูงอายุอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เราเจอคนใกล้ตัวที่เขาโดนกดดันโดนกดโดนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมาต่างประเทศก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ดูสัญญาด้วยถ้าสัญญาเยอะขนาดนี้อย่าเซ็นหรือไม่ก็ไปปรึกษาคุณชัยทีมงานคุณชัยให้คุณชัยเขาอ่านแล้วเขาก็จะมาร่างสัญญาใหม่ เพื่อไม่ให้ตัวเราที่เป็นผู้หญิงไทยนั้นตกในภาวะที่เสียเปรียบนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเสียเปรียบเราอย่าไปเซ็นและอย่าเพิ่งแต่งงาน การมาต่างประเทศนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายจนเกินไปว่าคุณจะมากอบโกยเงินนะคะ ผู้ชายบางคนรวยก็จริงมีทรัพย์สินก็จริง แต่ทำพินัยกรรมยกให้ลูกติดลูกกับเมียอดีตเมียเก่าทั้งหมด หรือบางคนรวยก็จริงแต่เขี้ยวขี้เหนียวก็เยอะแยะไปนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนก็มาทำงานก็ช่วยสามีจ่ายเยอะแยะสารพัดบางคนก็ได้แต่งงาน แต่ว่าก็ต้องทำมาหากินจ่ายเองอะไรนะคะ บางทีเราได้เงินเดือนน้อยแล้วเหนื่อยด้วย แล้วอย่าลืมว่าคุณอยู่เมืองไทยคุณทำงานสบายคุณรับราชการ แต่การที่คุณมาอยู่เมืองนอก มาอยู่ต่างประเทศ การที่คุณได้งานสบายงานรับราชการอย่างที่คุณเคยทำนั้นในเมืองไทยนั้นมันยากมากคุณต้องเรียนนะคะ เรียนเยอะมาก เพราะฉะนั้น ทำไมผู้หญิงไทยเมียฝรั่งเขาถึงทำงานทำความสะอาดทำงานในโรงแรมปูเตียงทำงานร้านนวด เพราะว่าอาชีพอื่น ๆ นั้นมันยากมากค่ะเพื่อนๆยากมากยิ่งถ้าคุณมาตอนอายุเยอะแล้วเนี่ยการที่คุณจะเริ่มต้นใหม่นั้นคือยากจริง ๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอเตือนแค่นี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ มีคนแอบมาค่ะเพื่อน